เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่วันนี้นะครับได้เกริ่นบอกเอาไว้ในช่วงที่แล้วว่าเรา Exclusive มาเลยนะครับที่นี่แพรราชาเพื่อที่จะมางานที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในรอบปีอีกงานหนึ่งก็ว่าได้สำหรับแฟนๆรายการโลกแห่งดวง ติดตามชมกันมาครับต้องบอกว่าวิทยากรของเราทั้ง 4 ท่านเนี่ยโอ้โหสุดยอดทั้งนั้นเลย แต่วันนี้ครับเป็นงานพิเศษอยู่กับอาจารย์หมอแม็กซ์นะครับขั้นเทพ แล้วก็อาจารย์แจ็คกี้ยุทธศรีพยากร อาจารย์ออร่าและที่สำคัญครับอยู่ข้างๆ ต้องบอกว่าเป็น หวานใจนะครับ แล้วก็คบกันมา 16 ปีครับ อาจารย์คิงด้วยสวัสดีทั้ง 4 ท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ต้องถามความรู้สึกของคู่บ่าวสาวก่อนพระเอกนางเอกของงานในวันนี้ เป็นยังไงบ้างกับวันนี้ฮะอาจารย์หมอแม็กครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับที่มางานนี้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมากนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ความสุขนี้นะครับจริงๆมีความสุขจริงๆชวนแต่งงานกันเถอะครับ
<laughs> เป็นความรักที่เห็นคุณผู้ชมบอกว่า 16 ปี
ครับ
อาจารย์คิงครับ 16 ปี เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยดีกว่า ที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคลองรักกันยังไงให้ยาวนานถึง 16 ปีอาจารย์คิงครับ
จริงๆในความรักทุกคนเนี่ยมันมีทะเลาะ มี ทะเลาะกันมีปัญหากันทุกคู่นะครับแต่ทุกปัญหาเราจะต้องนั่งคุยกันปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้
อืม
นะครับการที่เราพูดเนี่ยมันอาจจะฟังดูง่ายนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจทั้งนั้นครับ
อยู่ที่ใจของเราเข้มแข็งพอฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับ ให้อาจารย์หมอแม็กขั้นเทพนะครับ บอกดีกว่าเพราะว่าเห็นแบบเป็นคู่รักที่ไม่เหมือนทั่วไปนะครับ ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างที่บางคนแอบเอ้ยไม่เข้าใจกับตรงนี้ครับอาจารย์หมอแม็กครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้มองว่าความรักที่เรามีเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็ความรักของเราเนี่ยเหมือนหญิงชายทั่วไปนะครับแล้วก็บางทีอาจจะยิ่งกว่าหญิงชายด้วยนะครับเพราะว่าเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามัน16ปีนะครับผมอย่ากีดกันความรักกันเลยนะครับขอให้มองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามและจะทำให้เขาเรียกว่าโลกสงบสุขอือฮึครับผม
อืม นี่ถามแขก VIP ของเราทั้งสองท่านบ้าง อาจารย์แจ็คกี้ก่อนเลยข้างบอลเล่นะครับถามรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเห็นคู่นี้แล้ว 16 ปีอาจารย์แจ็คกี้ครับ
โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากเพราะว่าเขาแบบอยู่กันนานแล้วก็ ถามว่าทะเลาะไหมก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติไม่มีคู่ไหนที่ไม่มีทะเลาะกันแต่ว่าเขาน่ารักตรงที่เขาแบบต่างคนต่างก็ยอมกันเวลามีปัญหามีอะไรกันเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้หลายๆคู่ยึดเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตเลยเพราะฉะนั้นสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชาย
ปกติ อืม ครับ อืม
สังเกตไหมว่าคบกันไม่ยืดหาแบบนี้ยากมากเพราะฉะนั้นอยากให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งหมอแม็กซ์แล้วก็ทั้งหมอคิงด้วยให้รักกันนานๆแล้วก็ให้รวยๆด้วยนะ
ครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งท่านครับ วันนี้มาแบบอลังการมากอาจารย์ออร่าราชินีลายเซ็นวันนี้แบบมาในแนวไหนฮะอาจารย์ออร่าครับ
มาในแนวเป็นต้องมีมงนะอาจารย์พูดถึงอาจารย์ออร่านะคะแต่ว่าต้องมีมงเล็กนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ต้องยอมนะคะคู่บ่าวสาวจริงๆนะเห็นแล้วอยากแต่งงานมากนะคะตอนนี้กำลังหาคู่อยู่นะคะ นี่กำลังอยาก
อวยพรอวยพร
อวยพรนะคะก็อยากให้นะคะทั้งสองท่านเนี่ยถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะมีความสุขรักกันไปจนนานๆเลยนะคะเป็นคู่รักแห่งปีปีนี้เลยนะคะ
นี่นะครับนี่คือ
ขอบคุณครับ
วิทยากรของเรานะครับที่ต้องบอกว่าอยู่กับคุณผู้ชมมาตลอดระยะเวลาหลายต่อหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากรายการไว้ด้วยครับโลกแห่งดวงแบบนี้นะครับใครที่เป็นแฟนของอาจารย์แต่ละท่านนะครับก็ติดตามชมมาได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยท้ายที่สุดนี้ครับให้อาจารย์หมอแม็กฝากกับคุณผู้ชมดีกว่าวันนี้เป็นงานพิเศษของอาจารย์หมอแม็กด้วยอยากจะฝากอะไรในช่วงท้ายกับคุณผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอแบ่งปันความสุขนะครับที่เราได้รับในวันนี้ให้ทุกคนได้มีความสุขตลอดไปเลยแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเนาะนะครับแล้วก็อยากได้สิ่งใดขอให้เขาเรียกว่าได้ตลอดไปเลยแล้วก็อย่าลืมหมอแม็กวันศุกร์โลกแห่งดวง
นี่อาจารย์คิงครับส่งท้ายนิดนึงกับคุณผู้ชมครับ
ก็นะครับก็ส่งท้ายอะไรดีล่ะนะครับก็ขอให้คุณทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็ให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาไปได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าทุกคนมีปัญหาหมดนะครับเวลาเท่านั้นที่จะทำให้คุณผ่านไปได้
ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของโลกแห่งดวง Exclusive นะครับที่เรามาร่วมยินดีกับอาจารย์แม็กซ์แล้วก็อาจารย์คิงรวมถึงเซเลบของเราทั้งสองท่านด้วยเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูนะครับมีภาพประมวลให้คุณผู้ชมเห็นด้วยแขกเหรื่อในงานนี้เยอะมากนะครับดาราดังๆมากันเพียบเลยเดี๋ยวไปดูภาพกันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในสตูดิโอนะครับบ๊ายบาย
ตลอด 16 ปีครับได้พิสูจน์แล้วว่ารักแค่ไหนครับ วันนี้มาสู่ขอหมอแม็กครับ
จ่ายเงินจ่าย
คุณพี่ ถ้าเกิดตามตำราเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ถูกโคตรถูกแล้วนะเนี่ยกว่าจะรอดมาได้ บางตักตูเราก็ไม่จ่ายนะคุณพี่ อ่ะเดี๋ยวให้คนละซองแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะ
อาจารย์ <laughs> นมัสเตนะคะ ขอสวัสดีทุกๆคนชาวไทยแล้วก็คู่บ่าวสาวที่มีความสุขสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ
O A E O, mis besos con él. O A E O, tus ojos de miel. O A E O, O A E O, conquista mi piel. Eso. Chao, chao, chao. Arriba, arriba, La vida es corta, cuidado amor. Chao, chao, chao. Arriba, arriba, le. Si me dejas sola, vas a llorar. Chao, chao, chao. Arriba, arriba, le. La vida es corta, cuidado amor. Chao, chao, chao.
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลภาพที่สวยงามในค่ำคืนในวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับเป็นการ เริ่มงาน
Chao, chao, chao. Arriba, arriba, le. La vida es corta, cuidado amor.
4 3 2 1 ได้ฤกษ์มงคลแล้วครับ เวลา 18:09 นาทีนะครับ 16 ปีแห่งความรักนะฮะ ในวันที่ 1 เดือน 6 2016 นะครับ
O, A, E, O, camino al bebé. O, A, E, O, Caribe en la piel. O, A, E, O.